ขนสีขาวบนแขนของอรหันต์สี่กำจายปรากฏขึ้นในชั่วพริบตาเท่านั้น พลันหายเข้าไปในผิวหนังอย่างไร้ร่องรอยทันที จากนั้นก็ศึกษาวิธีการทลายกำแพงกับหานลี่และพวกต่ออย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น หานลี่มีสีหน้าไม่ทุกข์ร้อนและไม่ได้ใจเย็น น้ำเสียงที่พูดก็ราบเรียบ แต่กลับไม่มีใครสังเกตว่าเขาได้แบ่งจิตสัมผัสเข้าไปในย่ามเก็บอสูรวิญญาณ พลางปลอบขวัญอสูรวิญญาณครวญที่ร้องโหยหวนขึ้นมาอย่างกระทันหัน ในเวลาเดียวกัน ความคิดก็เคลื่อนไหวโคจรอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาหนึ่งกาน้ำชา หานลี่และพวกก็ปรึกษาวิธีการลงมือเสร็จ ทันใดนั้นทุกคนก็ทยอยกันวาบกายหายไป หลังจากเลือกสถานที่เหมาะๆได้แล้ว ก็ควักจานอาคมและถงอาคมของตัวเองออกมา วางเขตอาคมที่ช่วยเสริมอานุภาพการโจมตีของตัวเอง หานลี่และชายหนุ่มแซ่สวีกลับวางเขตอาคมโจมตีที่มีชื่อว่า เขตอาคมพายุมังกรไฟด้วยกัน ถึงแม้ว่าเขตอาคมนี้จะไม่อาจเทียบเคียงกับมหาเขตอาคมต้องห้ามของสำนักต่างๆได้ แต่กลับเป็นเขตอาคมโจมตีภายในเวลาอันสั้นที่ร้ายกาจที่สุด เดาว่าหากวางเขตอาคมนี้เสร็จหลังจากกระตุ้นแล้ว ก็เพียงพอจะต้านทานการโจมตีเต็มอัตราของสมบัติอาคมธรรมดาธรรมดาของผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลายคนหนึ่งได้ แน่นอนว่าจึงมีประโยชน์เป็นอย่างมาก หลังจากผ่านไปครึ่งเค่อก็ทยอยกันวางเขตอาคมเสร็จสิ้น กุยหลิง ยักษ์ปีกเงินและพวก ต่างก็เดินเข้าไปในเขตอาคมเสริม ส่วนเขตอาคมพายุมังกรไฟนั้น แน่นอนว่ามีหานลี่และชายหนุ่มแซ่สวีช่วยกันควบคุมดูแล จะว่าไปแล้วก็น่าขันจริงๆ แต่เดิมหานลี่และวิหารศักดิ์สิทธิ์เทียนหลานไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบเจ้าอยู่ข้าตายหรอกหรือ ชั่วพริบตาก็จำใจต้องมาร่วมมือกันเสียแล้ว ชายหนุ่มแซ่สวีจ้องเขม็งไปยังกำแพงกั้นสีเทาด้านล่างที่อยู่ไม่ไกลออกไปนัก เมื่อชูมือข้างหนึ่งขึ้น ดวงแสงสีขาวนวลก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือ โจมตีไปยังกำแพงกั้น ทว่าดวงแสงนี้กลับไม่ได้ระเบิดออก แค่หยุดชะงักเล็กน้อย แล้วปรากฏขึ้นที่ผิวของกำแพงกั้น เปล่งแสงสว่างวาบแล้วกลายเป็นเป้าป่าลูกดอก อีกเดี๋ยวเหล่าสหายก็ลงมือโจมตีจุดนี้เถอะ ชายหนุ่มแซ่สวีเอ่ยเช่นนี้ออกมาอย่างไม่เกรงใจ คนอื่นๆก็ไม่ได้กล่าวอะไร แน่นอนว่าต่างก็ยอมรับเรื่องนี้โดยดุษฎี ชายหนุ่มแซ่สวีเห็นเช่นนั้น ก็หันหน้าไปมองหานลี่ที่อยู่ใจกลางเขตอาคมแวบหนึ่ง พลันพยักหน้าเล็กน้อย หานลี่ฉีกยิ้มพลางร่ายอาคมโดยไม่ปริปากใดๆ ปล่อยอาคมออกไปสายแล้วสายเล่า ชั่วพริบตาธงอาคมหลายสิบด้ามโดยรอบ ก็เปล่งลำแสงวิญญาณหลากสีสว่างวาบ เกิดเป็นเสียงร้องคำรามขึ้น ชายหนุ่มแซ่สวีถอนหายใจออกมาเบาๆ มือข้างหนึ่งถือดวงแสงวิญญาณสีแดงเพลิงเอาไว้ พลางกดลงพื้นดิน ชั่วขณะนั้น ดวงแสงสีแดงพลันจมหายลงใต้ดินของธงและจานอาคมเหล่านั้น โดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง ชั่วขณะนั้น พื้นดินพลันสั่นไหว จากนั้นเสียงคลืนคลืนก็ดังขึ้น เสาเพลิงสีแดงสด10กว่าสายพวยพุ่งขึ้นจากเขตอาคม ทุกต้นล้วนมีขนาดเท่าปากชาม แผ่ไอความร้อนหนาแน่น ราวกับว่าแม้แต่บรรยากาศรอบๆ ก็ยังถูกเผาไหม้อย่างไรอย่างนั้น ทุกคนต่างรู้สึกว่าลำคอแห้งผาก
หานลี่ในตอนนี้กลับพลิกฝ่ามือ จานอาคมสีเขียวอ่อนใบหนึ่ง ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือ เมื่อเขาตบไปบนจานอาคมเบาๆ ลำแสงสีเขียวเปล่งแสงสว่างวาบ ทันใดนั้นท่ามกลางเขตอาคม พลันมีลำแสงกระพริบเป็นการตอบสนองในทันที หลังจากมีเสียงร้องครวญครางดังขึ้น มังกรวารีสีเขียว10กว่าตัว ก็ก่อตัวขึ้นที่ใจกลางของเขตอาคม ทันใดนั้นท่ามกลางเสียงบริกรรมคาถาของหานลี่ แต่ละตัวพลันกระโจนเข้าไปหาเสาเพลิงทั้งหมด ตัวละต้นอย่างแม่นยำ ชั่วขณะที่เปลวเพลิงและพายุสัมผัสกัน ก็กลายเป็นมังกรทะเลเพลิงพายุ10กว่าตัว ลำตัวเป็นพายุ ผิวหนังเป็นเปลวเพลิง อาศัยพลังของเปลวเพลิงและลมพายุ ขยายใหญ่ขึ้นพร้อมกัน ลงมือ เมื่อเห็นว่ามังกรทะเลเพลิงพายุก่อตัวขึ้น ชายหนุ่มแซ่สวีก็เผยสีหน้าดีใจออกมา พลางร้องตะโกนด้วยเสียงอันดังก้อง จากนั้นเขาพลันอ้าปากออกพ่นไข่มุกกลมๆสีเขียวใสเม็ดหนึ่งออกมา
นกยูงแรดวิญญาณที่บินโคจรอยู่เหนือศีรษะของเขา ก็สยายปีกคู่นั้นออก ลำแสงวิญญาณห้าสีทะลักออกมา ห่อหุ้มไข่มุกเอาไว้ พลางโจมตีไปยังกำแพงกั้น ท่าทีน่าเกรงขามเป็นพิเศษ ยักษ์ปีกเงิน หลินอินผิงและคนอื่นๆ ต่างทยอยกันกระตุ้นเขตอาคมเสริมของตัวเองบ้าง ก็สำแดงความสามารถ บ้างก็สำแดงการโจมตีจากสมบัติอาคมตามขั้นตอนที่ได้ลำดับเอาไว้ และโจมตีไปยังกำแพงกั้น กำแพงเบื้องหน้าส่งเสียงร้องคำรามสะเทือนเลือนลั่นออกมาอย่างต่อเนื่อง ลำแสงวิญญาณขนาดใหญ่ระเบิดออกกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า อานุภาพของมันยิ่งใหญ่ ราวกับว่าจะทำให้ชั้นบรรยากาศทั้งหมดเกิดเสียงอึกทึกตามไปด้วย หานลี่สะบัดแขนเสื้อ ทันใดนั้น กระบี่ลำแสงหลายร้อยสาย พลันปรากฏขึ้น ลำแสงสีทองเจิดจ้าแทบจะปกคลุมท้องฟ้าทั้งผืนเอาไว้ เมื่อชายหนุ่มแซ่สวี และผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆที่อยู่รอบๆ เห็นอานุภาพที่น่าหวาดกลัวเช่นนี้ พลันนึกไปถึงความแหลมคมของกระบี่ไผ่เขียว ตัวต่อเมคาก่อนหน้านี้ ต่างก็พากันหน้าเปลี่ยนสี ความหวาดกลัวหานลี่เพิ่มขึ้นในใจอีกหนึ่งส่วน หานลี่กลับไม่สนใจว่าผู้อื่นจะคิดเห็นอย่างไร กระบี่ลำแสงเหล่านี้รวมตัวกันเป็นกระบี่ยักษ์ยาว10กว่าจ้างเล่มหนึ่ง โดยมีเขาเป็นผู้ร่ายอาคมกระตุ้น เมื่ออาคมสายหนึ่งโจมตีไปยังตัวมัน ประจุไฟฟ้าสีทองชั้นหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนผิวของตัวกระบี่ เสียงฟ้าคำรนฝนคำรามดังครืนครัน ทว่าถึงแม้กระบี่ยักษ์จะก่อตัวขึ้น แต่หานลี่ก็ไม่ได้รีบร้อนจะกระตุ้นมันในทันที แต่ปากกลับเปล่งเสียงคำรามทุ้มต่ำออกมา โยนจานอาคมในมือออกไป จากนั้นสองมือพลันร่ายอาคมใส่จานอาคมอย่างต่อเนื่อง2-3 ครั้ง ชั่วขณะนั้นบรรยากาศในเขตอาคมพลันสั่นคลอน เสียงระเบิดดังขึ้น ลำแสงสีเขียวผืนใหญ่แผ่คลุมลงมาจากท้องฟ้า จากนั้นก็จมหายเข้าไปในเขตอาคมภายในชั่วพริบตา หลังจากที่จานอาคมดูดซับลำแสงสีเขียวรอบๆเข้าไปแล้ว ก็ระเบิดลำแสงที่น่าตกตะลึงออกมาทำให้มังกรทะเลเพลิงพายุ10กว่าตัว ที่กำลังเริงระบำอยู่บนท้องฟ้าหมุนวนรอบหนึ่ง ต่างก็อ้าปากเปล่งเสียงคำรามออกมา ร่างกายขยายใหญ่ขึ้น2-3เท่า แล้วแยกเขี้ยวยิงฟันกระโจนเข้าไปเบื้องหน้า มังกรทะเลเพลิงพายุ10กว่าตัวที่ดูน่าเกรงขาม เรียงตัวกันเป็นแถว โจมตีไปยังกำแพงกั้นทีละตัวตัวอย่างรุนแรง ครั้งนี้ในที่สุดกำแพงกั้นสีเทาก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง
เมื่อมังกรทะเลเพลิงพายุตัวสุดท้ายระเบิดใส่กำแพงกั้นแล้ว ก็กลายเป็นก้อนเพลิงพายุขนาดยักษ์กลุ่มหนึ่ง ลำแสงสีโลหิตสว่างวาบ กลายเป็นมีดโลหิตยักษ์เล่มหนึ่ง สับลงมาในจุดเดียวกัน เสียงปัง ดังขึ้นราวกับว่าเป็นเสียงปริแตกของอาวุธ ในที่สุดบนกำแพงกั้นก็มีรอยยาวขนาด2-3จ้างสายหนึ่งปรากฏขึ้น แต่แค่รอยนี้กลับลึกลงไปเพียง2-3ซื่อเท่านั้น ไม่ได้มีท่าทีจะถูกทำให้ทะลุได้ แต่ที่รอยนั้นพลันมีลำแสงสีดำกระพริบวาบ ท่าทางเหมือนจะผสานเข้าหากัน แล้วชายหนุ่มแซ่สวี ยักษ์ปีกเงิน และคนอื่นๆ จะยอมเสียโอกาสงามๆเช่นนี้ไปได้อย่างไร
ทันใดนั้น สมบัติอาคมจำนวนมากก็โจมตีเข้ามาราวกับห่าฝน โจมตีเข้าไปที่รอยแยกนั้นไม่หยุด ถึงได้ฝืนไม่ให้มันผสานตัวเข้าหากันได้ชั่วคราว เวลานี้หานลี่พลันลงมือ กระบี่ยักษ์ที่ถูกพลังมหาศาลกระตุ้นอยู่ก่อนแล้ว กลายเป็นสายฟ้าสีทองสายหนึ่ง สับลงมาบนรอยแยก ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องคำราม ประจุไฟฟ้าบนกระบี่ระเบิดออกท่ามกลางรอยแยก ราวกับมีดวงอาทิตย์สีทองเจิดจ้าปรากฏขึ้นอย่างไรอย่างนั้น ชั่วพริบตา รอยแยกสองสามจั้งก็หลอมละลาย คาดไม่ถึงว่าจะขยายขนาดขึ้น2-3เท่า ผลลัพธ์ของการโจมตีนี้ดูเหมือนว่ายิ่งใหญ่กว่าการโจมตีของทุกคนก่อนหน้านั้นหลายเท่า ไม่ใช่แค่คนอื่นๆที่ตกตะลึง หานลี่เองก็ตื่นตะลึงเป็นอย่างมากเช่นกัน นี่มันเรื่องอะไรกัน เมื่อเห็นสถานการณ์เมื่อครู่ คาดไม่ถึงว่าอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตรายจะเหนือกว่ากำแพงกั้นนั้นอย่างพอดิบพอดี หรือว่าธงวายุทมินคือหนึ่งในสมบัติวิญญาณสายมาร ถ้าหากเป็นเช่นนั้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้
ในตอนที่หานลี่กำลังรู้สึกกังขานั้นลำแสงสีทองพลันหม่นแสงลง บนกำแพงพลันมีลำแสงสีขาวจางๆทะลุออกมาคาดไม่ถึงว่าในรอยแยกจะเหลือเพียงชั้นบางๆเท่านั้น เมื่อทุกคนเห็นเช่นนั้น ต่างก็รู้สึกดีอกดีใจ แต่ไม่รอให้คนอื่นกระตุ้นการโจมตีของสมบัติอาคม มีดบินสีดำขนาด2-3ชุนก็ปรากฏขึ้นหน้ารอยแยกอย่างเงียบเชียบ จากนั้นก็เปล่งแสงสว่างวาบ แล้วสลายหายไปอีกครั้งในทันที แต่สุดท้ายกำแพงกั้นก็มีเสียงปังดังขึ้น ทันใดนั้นกำแพงบางพลันมีลำแสงสีดำสายหนึ่งปรากฏขึ้น ฉับพลันนั้นก็พังทลายลงกระจายเป็นชิ้นๆ รูขนาด2-3จ้างปรากฏขึ้น ด้านนอกคือทัศนียภาพที่ทุกคนต่างคุ้นเคยดี เมื่อเห็นทัศนียภาพนั้น ทุกคนรู้สึกดีใจ แต่ลำแสงสีเงินพลันสว่างวาบ เงาร่างคนคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่หน้ากำแพง จากนั้นก็เปล่งแสงสว่างวาบ พุ่งออกไปจากรูนั้นก่อน นั่นก็คือหุ่นเชิดร่างมนุษย์ของหานลี่ เวลานี้คนอื่นๆ ที่แต่เดิมกำลังลังเลก็ร้อนรนสำแดงเคล็ดวิชาหลีกหนีต่างๆ ออกมา แล้วพุ่งไปยังทางออกเพียงหนึ่งเดียวนั้น แผ่นหลังของหานลี่มีปีกสีเงินคู่หนึ่งปรากฏขึ้น แต่ไม่ได้เคลื่อนย้ายออกไปในทันที แววตากลับฉายแววประหลาด ริมฝีปากขมุบขมิบ แต่เดิมกุยหลิงที่กลายเป็นไอสีดำขาวสายหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่หน้ากำแพง จู่ๆพลันเผยสีหน้าตกตะลึงระคนสงสัยออกมา การเคลื่อนไหวอดที่จะหยุดชะงักไม่ได้ ชั่วพริบตาที่ล่าช้าไปนั้น ชายหนุ่มแซ่หวีและคนอื่นๆ รวมทั้งพวกปีศาจกลับชิงหนีออกจากกำแพงกั้นไปก่อน ในตอนนั้นเอง จู่ๆด้านนอกกำแพงก็มีลำแสงสีโลหิตที่เจิดจ้าเปล่งแสงสว่างวาบ เส้นไหมสีดำจำนวนนับไม่ถ้วน เปล่งเสียงพรึบๆออกมาจากกลางอากาศ และเปล่งแสงกระพริบวาบพุ่งไปที่ด้านนอกรูนั้น
เสียงตะโกนราวกับฟ้าผ่าของชายหนุ่มแซ่สวี และเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความโกรธเกรี้ยวของหลินอินผิงดังขึ้นพร้อมกัน เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นด้านนอกรู ไอโลหิตที่คละคลุ้งปรากฏขึ้น ในนั้นยังมีเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งก่ออรหันต์สี่กำจายอีกด้วย ไป หานลี่ตะโกนด้วยเสียงทุ้มต่ำอย่างไม่ลังเลอีก ทันใดนั้น ปีกวายุอัศนีพลันสยายออกมาจากแผ่นหลัง กลายเป็นประจุไฟฟ้าสีเงินสายหนึ่ง หนีออกไปจากรูนั้น ถึงแม้ว่ากุยหลิงจะรู้สึกตกตะลึงระคมสงสัยเป็นอย่างมาก แต่ก็ตามออกไปทันทีอย่างไม่ต้องขบคิด ร่างของหานลี่เพิ่งจะปรากฏตัวที่ด้านนอกกำแพงกั้น ไอโลหิตจำนวนนับไม่ถ้วนรอบๆ ก็ม้วนวนผ่านร่างของเขาไป แต่เขากลับดูเหมือนว่าจะเตรียมการป้องกันไว้ก่อนแล้ว ประจุไฟฟ้าสีเงินเปล่งแสงสว่างวาบขณะออกห่างจากไอโลหิต ปรากฏตัวขึ้นห่างออกไป100กว่าจ้าง ร่างกายหยุดชะงัก มองไปทางรูที่หนีออกมา ผลลัพธ์คือทำให้หางตาของเขาอดที่จะกระตุกไม่ได้ เขาเห็นเพียงรูนั้นหดเล็กลงอย่างรวดเร็ว เบื้องหน้าคาดไม่ถึงว่ากลายเป็นทะเลโลหิตขนาด2-3หมู่ หมอกโลหิตที่เข้มข้นจนไร้ขอบเขต ไอโลหิตหมุนวนอย่างรุนแรง
ท่ามกลางทะเลโลหิต พลันมีอะไรสักอย่างปรากฏขึ้น แต่ไม่ได้จมเข้าไปในไอโลหิตเหล่านั้น นั่นก็คือ ยักษ์ปีกเงิน อสูรวิหกราชสีห์และสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่มีขนสีขาวรอบตัว สัตว์ประหลาดตัวนี้สวมชุดของอรหันต์สี่กำจาย แต่กลับมีกลิ่นอายซากศพหนาแน่นมาก จู่ๆ พลันหันหน้ามาสองตามีเปลวเพลิงสีเขียวสว่างวาบ ปากเผยเขี้ยวโง้งออกมา คาดไม่ถึงว่าจะเป็นใบหน้าของหมีที่มีขนสีขาวที่ดูซูบผอมเป็นพิเศษ
ตัวประหลาดในเวลานี้กำลังควบคุมลำแสงมีดโลหิตลวงตา ไล่สังหารเงาคนของใครสักคนอยู่ ท่ามกลางทะเลโลหิต ทำให้เขาไม่อาจหลบหนีได้ เงาร่างคนผู้นี้เหลือเพียงครึ่งเดียว แขนข้างหนึ่งและเท้าข้างหนึ่งกระเด็นออกไป แต่กลับยังพยายามสำแดงไข่มุกกลมๆสีเขียว และสมบัติอาคมรูปลักษณ์เหมือนตะขอสีเงินออกมา ต้านทานลำแสงสีโลหิตเหนือศีรษะ และไอโลหิตที่กัดกร่อนร่างอยู่รอบด้าน ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความเครียดแค้น คาดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์เทพเซียนของทุ่งหญ้าเทียนหลาน ชายหนุ่มแซ่สวีผู้นั้น และห่างจากเขาไปไม่ไกลนัก นกยูงแรดวิญญาณที่มีความสามารถไม่น้อยตัวหนึ่ง กลับถูกอสูรวิหกราชที่กลายเป็นหมอกสีม่วงกักเอาไว้เช่นกัน มันจึงทำได้เพียงรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้อย่างฝืนทนเท่านั้น
หลินอินผิงเองก็ไม่ได้ดีไปกว่านั้นเท่าไหร่นัก นางถูกยักษ์ปีกเงินปล่อยเส้นไหมวิญญาณทมิฬจำนวนนับไม่ถ้วนออกมาโจมตีกลางอากาศ หากไม่ใช่เพราะตัวไหมสีเงินของนางมีความสามารถไม่น้อยพ่นเส้นไหมสีเงินออกมาต้านทานการโจมตีจากเส้นไหมสีเทาจำนวนนับไม่ถ้วนได้อย่างพอดิบพอดี เกรงว่าคงถูกจัดการไปนานแล้ว แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ความพ่ายแพ้ของสตรีผู้นี้ก็อยู่อีกไม่ไกลแล้ว เป็นมัน กุยหลิงที่มีหานลี่คอยเตือนสติและเคลื่อนย้ายออกมาเช่นกัน จู่ๆสองตาก็จ้องเขม็งไปยังตัวประหลาดขนสีขาวตัวนั้น พลันเปล่งเสียงร้องอุทานออกมา